โอเคต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Minecraft นะผมกับ Add-on Mask Rider นะครับผมมี Add-on จริงๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับผม โอเคมาดูกันนะครับผม <laughs> ผมว่าเอาออกเอออ่ามาดู Mask Rider ตัวแรกนะครับผมเป็น Mask Rider Five นะครับไอที่ใช้โทรศัพท์อะตีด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 ีอะไรประมาณนั้นอะ โอเค อยู่กับ take ที่ห้านะครับผม ไป ลุย ดูแอนิเมชันนะผม บอกเลยโคตรใส่ใจรายรายละเอียดอะเจ้าของ add-on ไอตรงที่มือมันเป็นที่อ่า add-on นะผมไม่ได้เป็นที่ตัว skin ผมนะ นี่นะผมมาสไรเดอร์ไฟเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Fight Kick นะครับผม อ๋อ ลืมบอกมันมีกิกกี้มาให้ด้วย เดี๋ยวขอเสกกิกกี้มาลองก่อน นี่นี่นี่มีมีไข่กิกกี้มาด้วย มา เป็น Fight Kick นะครับผม ก็จะเป็นตั้งค่านะผม ย่อ โดนไหมอ้าวไม่โดนเฉย อันนี้ก็จะเป็นซอส อ่า ไฟซอสนะครับผม นี่ นี่เวลาฟันไปสักพักหนึ่งมันจะมีขึ้นเป็นรูปไอ้นี้ด้วย เดี๋ยวคอยดู อ้าวไม่ขึ้นนะ เป็นรูปสัญลักษณ์ของมาสไรเดอร์ไฟอะ นี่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 โคตรเท่ โอเค กลับร่างก็กด untransform นะผม โอเคนะผมมาดูตัวต่อไปนะผมเป็นอากิโตะนะครับผม มาสไรเดอร์อากิโตะ นี่ดูแอนิเมชันนะผม แต่เสียงไม่ได้ยินหรอก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง โอเค อากิโตะนะครับผม อันนี้ก็ อันนี้มันเป็นมาสไรเดอร์สำหรับผมคือตั้งแต่สมัยวัยเด็กหมดแล้วนะ มาสไรเดอร์ตัวเนี้ย ทุกตัวเลยแหละ นี่ก็จะเป็นอากิโตะคิกนะครับผม น่าจะจักรวาลเดียวกันกับคุกะหรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดนะ มันชุดคล้ายๆกัน ก็มีอากิโตะรีกูล่าคิกนะครับผม นี่แบบ side kick อะไรประมาณนี้ โอเค skill มันยังไม่เยอะนะ เพราะว่ามันยังเป็นเอ่อ add-on beta อยู่นะครับ ตัวต่อไปเป็นมาสไรเดอร์โฟเซ่นะครับผม อ่านถูกหรือเปล่าวะ มันชื่ออะไรวะ โฟเซ่แหละ ไอที่เป็นอวกาศอะ อันนี้โคตรคลาสสิก คลาสสิกหรือเปล่า แต่อายุมันน่าจะเกือบสิบปีขึ้นหมดทุกตัวแล้วนะครับผม ไม่เกือบน่าจะสิบหมดแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โมเดลและชุดแล้วการแอนิเมชันถือว่าทำออกมาได้เยี่ยมสุดๆไปเลยนะผม เต็มสิบไม่หักเลยนะผมให้ร้อยเลย เพราะว่ามันดีเกินนะ ใส่ใจเกิน เป็น add-on ของคนอินโดนีเซียเนาะ โอเคมาดูเป็นท่า Frozen Frozen Kick นะครับผม Frozen Kick นี่ก็จะเป็นขาสว่านออกมา แล้วก็จะมีจรวดออกมาติดแขนนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเราสามารถเอาภาพ อ่า ในการ์ตูนมาใส่ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลถ้าใส่ได้เดี๋ยวผมจะใส่ตอนที่มันกำลังทำให้ดู
Bye, have a great time.
แล้วผมก็ทะลุลงไปในดิน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตัวต่อไปนะผมเป็นคิ อ่า อะไรวะ ไคบะเหรอ อ่า ถ้าจะไม่ผิดชื่อไทยน่าจะเรียกคิบะหรือไคบ้าวะ มันอ่านว่าอะไรวะ คิบะแหละมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ผมก็เรียกอย่างนี้แหละ <laughs> โอเค เป็นค้างคาวนะ นี่นี่คอยดู เนี่ย ขนาดถ้าแปลงร่างยังเหมือนอะที่มันจะมีค้างคาวบินมาเกาะดูดเลือดอะเนี่ย เนี่ย แบบแจ่มแมวมากอะ ชึบ ดูดิ อย่างสวยอะ เนี่ย มีแอนิเมชันเดินด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไควะ มันอ่านว่าคิบะแหละ ผมก็เรียกว่าคิบะแหละ กระโดด คิบะคิก ดูนะ นี่มีค้างคาว เวลามันจะโดด ปีกค้างคาวมันจะออกมาตรงขา ถ้าใครเคยดูนะ จะจำได้ ตัวต่อไปนะผมเป็นมาสไรเดอร์โอสนะครับผม นี่ ถ้าแปลงร่างก็จะไอเป็นเหรียญๆนะ ชึบ มันจะมีสีม่วงด้วย อนาคตน่าจะเปลี่ยนเหรียญได้มั้ง นี่โคตรเฟี้ยวอะ เนี่ย รู้สึกเหมือนตัวมันจะใหญ่ขึ้นด้วยนะ โอเค มาดูท่านะครับผม ท่าก็จะเป็น โอสคิกนะครับผม จะโดดไปตรงนู้น แล้วก็จะลูด ลูดบัตรนะครับผม ชึบ ประมาณนี้ นะครับ นี่ก็เป็นตัวที่ผมชอบนะครับผม คาบุโตะนะครับผม นี่ ดีดิ อย่างเฟี้ยวอะ อ้าวกดผิด ขออภัยนะครับผม เว้ย นี่ก็จะเป็นคาบุโตะร่างสอง ผมเรียกร่างสองมันอะไร อ่านว่าอะไรวะ คาบุโตะคาสออฟ มันอ่านว่าอะไรอะ แต่ผมจะเรียกร่างสองตลอดนะ นี่ ให้ดูแอนิเมชันกัน คือมันยอดเยี่ยมมากนะครับผม บอกเลย เต็มสิบให้ร้อยเลยอะ ชึบ อ่า ใช่ Cast Off นะครับผม ร่างสอง ก็จะมีคาบุโตะคิกนะครับผม ก็ประมาณนี้ one two three นะครับผม แล้วก็จะงอเขาแมงคามนะครับผม เออ แมงคาม เออ บ้านผมเรียกแมงคามนะครับผม Rider Kick เออ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น clock over นะผม หรือเป็นการหยุดเวลา เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดู นี่ มันก็ไม่ได้หยุดแบบว่าจนขยับไม่ได้นะผม แค่สัตว์มันจะเดินไม่ได้เฉยๆ มัน มันยังมองเราได้เห็นไหม โอเค มีประมาณนี้นะผม คาบุโตะ เอากดผิด อันต่อไปนะผม มาสไรเดอร์เบส นะครับผม นี่ ถ้าใครรู้จักตัวไหนหรือเกิดทันตัวไหนก็คอมเมนต์มานะครับผม ส่วนผมเกิดทันหมดทุกตัวนะครับผม อยู่ตั้งแต่มาสมัยสมัยเด็กแหละ โอเคนะผม มาสไรเดอร์เบส นะครับผม มาดูท่านะผม ชื่อว่า Thunder นะครับผม คลิกขวา Thunder นี่ก็จะเป็นการช็อตลงพื้นนะครับผม ท่าที่สอง ไม่ใช่ท่าดิ อันนี้เป็นอาวุธนะครับผม เป็น Blade Sword นะครับผม ประมาณนี้ ก็ตีได้ก็ damage ก็ห้า damage นะครับผม โอเค มีประมาณนี้ ตัวต่อไปเป็นมาสไรเดอร์คูกะนะครับผม ผมจะชอบเรียกว่าคูก้านะ <laughs> มาดูท่าแปลงร่างนะครับผม นี่คูกะ เอากดผิด นี่ เฟี้ยวบอกเลย อันนี้ก็จะเป็นคูกะคิกนะครับผม เหมือนกันหมด ท่ากระโดดคิกนะครับผม แต่เวลาเล็งจริงๆอ่ะ ใช้เป้าเล็งเอาดีกว่า แบบนี้มันเล็งยากนะ แล้วก็จะมีคูกะสแมัชนะครับผม แบบนี้ power สามเปอร์เซ็นต์ โอเค มีประมาณนี้นะผม มาสไรเดอร์คูกะ อันต่อไปนะผมเป็นริวคินะครับผม มาสไรเดอร์ริวคิ ไอ้มังกรอะ เนี่ย อย่างเฟี้ยว มันจะมีตัวสีน้ำเงินหรือสีดำวะ ที่มันจะเป็นตัวร้ายอะ เป็นพี่น้องกันหรือเปล่านะ ถ้าจะไม่ผิดอะ นี่อะ เฟี้ยว อนาคตน่าจะมี ulti นะผมว่า แบบเรียกมังกรออกมา ริวคิ คิก อุ้ย ทำไมมันโดดสูงจังอะ ทะลุดินไปอีกแล้วนะครับผม ส่วน skill ที่สองก็จะเป็น อ่า ซอส ซอสเวนนะครับผม เรียกดาบออกมา แบบนี้นะครับผม ซอสเวนนะครับผม นี่ ห้า damage เหมือนกันนะ มาสไรเดอร์ตัวต่อไปนะผม ฮิบิกินะครับผม ตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบนะผม เพราะว่ามันไม่ค่อยเท่เนาะ ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ นี่ถ้าแปลงร่าง แปลงโคตรนาน นี่นะครับผม skill ตัวนี้เดี๋ยวผมต้องไปรีวิวไกลๆก่อน เดี๋ยวมันไฟไหม้หมู่บ้านนะครับผม โอเค มาดู skill แรกนะครับผม มันจะเป็นการเอาที่ตีกลองอ่ะ เอาใส่ปากตัวเองแล้วก็พ่นไฟอ่ะ แบบเนี้ย เนี่ย เห็นภาพไหม มองเห็นภาพไหม เออ ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการพ่นออกมาจากปากเลย โดยที่ไม่ต้องผ่าน อ่า ไม้ตีกลองนะ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เล็งเอา นี่ประมาณนี้นะครับผม แล้วคือไฟมันจะติดอย่างนี้ไปตลอดเลยเว้ย ก็เลยต้องเอามารีวิวไกลๆหน่อย ตัวต่อไปก็จะเป็นเดนโอนะครับผม ไอตัวรถไฟอ่ะ เฮ้ย กดผิด ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อมันจะมีเสียงรถไฟอ่ะ ไอเข็มขัดอันนี้เคยเห็นของแท้ของพี่ชายของเพื่อนผมอะ ตอนนั้นมันเท่าไหร่วะ ประมาณพันห้าพันหกอะเส้นหนึ่งอะ แล้วเวลากดเสียงยังเหมือนนะ แบบของแท้อะ เคยเล่นของเขาอยู่อะ คือแบบแกมีทุกอย่างอะ เวลา เวลาเราจะแปลงร่างมันต้องเอาการ์ดสแกนตรงเข็มขัดมันด้วยอะ แล้วก็กดปุ่มสีเห็นไหมมันจะเป็นสี ลงใต้อะ อย่างเฟี้ยวอะ โอเค นอกเรื่องมาดู skill นะผม อันนี้เป็น full charge นะครับผม เป็นท่าแบบนี้ full charge จำไม่ได้แล้วว่าท่านี้มันเป็นยังไงอะ ไม่ได้ดูนานแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น เดนโอซอสนะผม damage ก็ห้าเหมือนกันนะ มีประมาณนี้นะครับผม โอเค ตัวต่อไปนะผม ชื่อว่า มาสไรเดอร์ไกมุนะครับผม อันนี้ไม่ค่อยดูนะผมตอนเด็ก ก็เลยจำไม่ได้นะผม เอ๊ะ มันมีเสียงเอฟเฟกต์ลมเข้า แสดงว่าเขาต้องอัดเสียงตอนจะทำ sound แน่ๆเลย Lock on เอ๊ะ ทำไมยืนค้าง นี่ มันจะเป็นแนวซามูไรอะ มาสไรเดอร์เนี่ย เห็นไหม ไกมุ นะครับผม นี่ก็จะเป็นไกมุฟินิช อันนี้เฟี้ยว อันนี้เฟี้ยว เดี๋ยวผมจะเล็งให้ดู ดูโกเลมตัวนี้นะ นี่ ดูนะ Lock on นี่ถ้าฟันโดนศัตรูมันจะ warp ไปฟันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอะไรโมโซเซเบอร์นะครับผม เป็นดาบ อันนี้ก็ห้า damage เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นดาบเหมือนกัน ไดไดมารุ อ่านถูกหรือเปล่า น่าจะอ่านถูกนะครับผม โอเค มีประมาณนี้นะครับผม ตัวต่อไปนะผม มาสไรเดอร์ดับเบิลนะครับผม ไอ้ที่มันต้องใช้ในการแปลงร่างสองคนอะถ้าใครเคยดูอะนี่ประมาณนี้ อีกคนนึงมันจะอยู่ฐานอะไอ้สีเขียวอะแล้วมันก็จะเสียบอีกข้างนึงไชคิโนโชคานี่นะครับผม ประมาณนี้ ก็จะเป็นท่า double kick นะครับผมโชคามันก็จะลอยขึ้นไปแบบนี้นะครับผม เสียงเอฟเฟกต์โคตรสร้างสรรค์อะย่าอืมเกือบตกน้ำแล้วครับผม โอเค มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ มาสไรเดอร์ Double มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผม มันยังเป็น beta นะ อันต่อไปนะครับผม มาสไรเดอร์วิสาดนะครับผม วิสาดอันนี้ อืม ในการ์ตูน ไม่ใช่ในการ์ตูนเนี่ย ในมาสไรเดอร์มัน ไอตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดมันจะใส่ผ้าคลุมหรือเปล่า มันมันก็เท่อยู่แล้วแต่สำหรับผมผมว่ายกให้ไฟไฟสุดละ ไฟกับเดนโอชอบสุดละ ถ้าถ้าจัดความชอบไอตัวนี้ก็ถ้าความเท่นะ หมายถึงในการ์ตูนนะ ผมให้สักห้าเต็มสิบแล้วกัน เพราะว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ วิสาดคิกนะผม โอ้เสียงเอฟเฟกต์ไม่ทำไมเพลงมันเฟี้ยวยังวะ คิกสไตล์ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปชึบดูตัวต่อไป โอเค มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับผม มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้ว ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมก้มไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยว่าชอบตัวไหนนะครับผม แล้วก็ฝากมาดูคลิปให้จบด้วยนะครับผมมา ให้ทายคือตัวอะไร สาม สอง หนึ่ง ใช่แล้วครับผม ดีเคดนะครับผม Kamen Rider ดีเคดอนาคตน่าจะมี ดี โอ มาด้วยนะดู เอ้ย ไม่ใช่ ดี โอ ดี เอ็น พูดผิดนะครับผม ไอตัวนี้ก็ skill ก็จะเยอะกว่าบ้านหน่อยนะครับผม กว่ากว่าคนอื่นหน่อยนะครับผม อันแรกก็จะเป็น ดีเคดคิกนะครับผม ไอที่มันจะโดดถีบทะลุการ์ดอะ นี่นี่นี่เดี๋ยวคอยดู ดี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 เคทนะครับผม โดด เออ โดดแล้ว นี่เฟี้ยวปะ เท่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแยกร่างนะ ผมจำชื่อท่าไม่ได้ ไหน นี่รีเจตหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม ถ้าความเท่นะ ดีเคท ผมให้สัก เจ็ดแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบอะ สู้ไฟกับเดนโอไม่ได้นะครับผม โอเค อันสุดท้ายก็จะเป็น Invisible ก็คือการหายตัวนะครับผม แปลตรงตัวเลย Invisible <coughs> นี่นะผมหายตัว อุ้ย มอง โอเค นี่มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นดาบของ ดีเคทนะครับผม ก็ไม่มี skill อะไรก็ตีปกติ นี่มันก็จะมีแทงถ้าตีไปเรื่อยๆ ก็จะมีแทง ไหน เนี่ยมันก็ เดี๋ยวผมหา ที่รองดาบก่อน นี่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 โกเลม มันจะมีการงัดขึ้นด้วยอ่ะ นี่นี่นี่ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วนปืน ปืนก็คลิกขวาใช้ ก็จะมีเสียงด้วย แต่กระสุนมันมองไม่เห็นนะ โอเคนะผมก็สำหรับ mod อ่า เอ้ย ไม่ใช่ mod ติด เรียกว่า mod อีกแล้ว add-on มาสไรเดอร์นะผมก็มีเพียงเท่านี้นะผม มันยังเป็น beta อยู่นะ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตหรืออะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมา อ่า ลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผม ไปละ